สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็ช่อง myyouis นะคะ แต่หยกจะบอกว่าจริงๆ ช่อง YouTube นะคะหยกเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะหยกต้องพูดเบาๆนะคะเดี๋ยวมันจะ ทุกคนนะคะ ถ้าหยกนะพูดเสียงดังเกินไปนะคะ เดี๋ยวพ่อแม่จะได้ยินเนาะหยกก็จะพูดเบาๆนะคะเอาใครวะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมา เอ่อ เล่น music ค่ะทุกคน ไป live music ขับสักครู่นะ หยกต้องทำคลิปอันนี้ใหม่นะคะซากุระคาเวชั่นใหม่ แล้วก็ของที่หยกเล่นพูหยกก็ทำใหม่หมดเลยนะคะเพราะหยกลบไปแล้วนะคะไม่ได้ถ่าย นั้นวันนี้เราจะมาทำ อย่าวันนี้หยกไม่อยากให้เครื่องมันเด้งออกนะคะ เพราะฉะนั้นหยกจะซื้อดอกไม้ไฟน้อยๆนะคะซื้อดอกไม้ไฟมา ซื้อของทั้งหมดค่ะทุกคนหลักร้อยนะคะ ซื้อมาแล้วเราไปลองเหมือนคราวที่แล้วกันเลย จบคลิปกับระเบิดได้แล้ว ถ้าหยกซื้อกับระเบิดมาเยอะๆนะคะทุกคนเอาไปแก้พวกมาเฟียได้ไหม หยกว่าถ้าเรามีเงินนะหยกอาจว่าจะไปแกล้งพวกมาเฟียได้นะมาเฟีย ซื้อกับระเบิดมาแกล้งมาเฟียได้เลยนะทุกคน เพราะหยกเคยลองครั้งหนึ่งเอาแบตหยกจะหมดแล้ว คือหยกแอบไปเล่นซากุระมานะคะแบตเลยหยกเลยน้อยนะคะ ทุกคนแล้วแบตหยกจะหมดแล้วนะคะหยกต้องวิ่งมือแล้วนะคะ ทุกคน คือหยกจะบอกว่าถ้าเกมถ้าทุกคนเล่นเกมนี้นะคะซากุระมันจะกินแบตไวนะคะ ทุกคนของหยกมันกินแบตแป๊บเดียวนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้น้อยมากเลยคือหยกไม่มีเวลาเล่นเยอะนะคะ ทุกคน บางทีหยกก็จะอัดไม่ได้นะคะ ตอนนี้แบตของหยกก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาลองแกล้งระเบิดพวกมาเฟียกันพวกพวกอะไรอะแก๊งยากุซ่า หยกงงนะคะ ทุกคนว่าทำไมในเกมซากุระตรงนี้นะคะ ถึงเรียกว่าแก๊งยากุซ่านะคะ ทุกคนหยกก็ไม่รู้นะเพราะว่า เขาน่าจะตั้งกันเองหรือไม่ก็ วันนี้เราจะมาวางกับระเบิดแก๊งยากุซ่าค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าจะเล่นอันนี้หยกต้องว่าต้องระวังหน่อยนะคะยากุซ่าจะเห็น มันเดินไปฝูงกับขบวนกันสองคนต้องรอให้เขาเผลอก่อนนะคะ ทุกคนแล้วหยิบกับระเบิดไปจากกันไปค่ะทุกคนแล้ววิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุดนะคะ ทุกคน หยกเคยลองครั้งนึงแล้วนะยากุซ่าระเบิดปุ้มเลยแต่ยังหยกไม่ได้อัดนะคะ ตอนนี้หยกก็รอจังหวะนะคะ ทุกคนให้ให้พวกยากุซ่าให้เออผู้ผิดยากับแก๊งยากุซ่าให้มันไปทางนู้นก่อนนะคะ ทุกคนตรงนี้ ให้มันไปทางนี้นะคะ ทุกคนแล้วเราค่อยไปตั้งนะคะ ตอนนี้มันเดินเฝ้าอยู่นะคะ ทุกคน จริงๆนะคะก่อนที่หยกนะคะเมื่อวานนี้หยกเปลี่ยนเป็นกิสห้าห้าหกศูนย์นะคะแต่ว่าหยกเปลี่ยนแล้วนะคะเป็น myyouis ชื่อเดิมนะคะ ตอนนี้สองตัวบัดเผลอแล้วค่ะ ค่อยๆย่องไปกับระเบิด ต้องมาล่ะ แต่พวกมัน ตอนนี้นะคะรอจังหวะเผลอก่อนนะคะมันเดินเพิ่งเดินไปทางนั้นเอง โอเคนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนไปไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งนั้นนะคะ เตรียมวางกับระเบิดนะคะแล้ววิ่งหนีออกไปเร็วๆๆวิ่งหนีสิวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่อย่างนั้นจะไปโดนกับระเบิดของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันนะว่าจะตลกแค่ไหน ตอนนี้นะคะพวกหยกต้องพูดเสียงเบาๆนะคะปิดเสียงแล้วเดี๋ยวมันเสียงมันจะดังหยกเกินไปนะคะ หรือหยกไปตั้งผิดวะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าไอ้พวกยากุซ่าจะโดนระเบิดไหมหยกตั้งไว้ตรงนั้นนะคะทุกคน รอมันมานะคะทุกคนแล้วเรามันจะโดนระเบิดหรือหยกเต็มๆไหม หนึ่ง สอง หรือหยกตั้งผิดตำแหน่ง เออว่ะทุกคนตั้งผิดตำแหน่งโอ้ย งั้นเอาใหม่นะทุกคน เดี๋ยวหยกขอตัดตัดเริ่มใหม่นะคะทุกคนหยกว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเฮ้ยมันโดนไปตรงนี้แล้วทุกคน มารอดูกัน อุ้ยโดนไหม อ้าวไม่โดนอ่ะทุกคนอ๋อหยกไปตั้งเลนนู้นค่ะทุกคนไม่ได้ตั้งเลนนี้ อ๋อแล้วตายแล้วทุกคนทำยังไงดีอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะหยกยังมีกับระเบิดอยู่อีกอันนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวหยกขอตัดตัด ตัดแล้วเพื่อเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะหยกขอตัดเกมนะคะเพื่อเล่นอีกครั้ง ตอนนี้นะคะทุกคนหยกก็เลยเริ่มใหม่แล้วนะคะทุกคนหยกไม่ได้เซฟนะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวกลัวว่า กับระเบิดมันจะโดนกับระเบิดอีกนะคะแล้วดูดิ ทรงผมหยกก็จะเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นหยกขอไปเปลี่ยนทรงผมก่อนนะ สักครู่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเริ่มจากการแก๊งยากุซ่านะคะ โอเคนะคะหยกก็พร้อมแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่แก๊งยากุซ่ากันเลยแต่หยกยังไม่มีกับระเบิดนะคะทุกคนหยกต้องไปซื้อกับระเบิดไปก่อน แล้วค่อยไปสู้กับ ค่อยเอาไปไว้วางตรงแก๊งยากุซ่านะคะทุกคน พี่ขอซื้อกับระเบิดหน่อย <laughs> เห็นกับระเบิดใช้ได้ขนาดนั้นเลยไปซื้อไปเลยเหรอ โอเคค่ะทุกคนซื้อกับระเบิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อมาประมาณอีกอีกสามอันนะคะทุกคนเผื่อไม่โดน โอเคนะคะ ทุกคนหยกขอไปที่แก๊งยากุซ่ากันเลยนะคะ ทุกคน มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้พวกมันเรามาถึงวาร์ปมันเผลอพอดีเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะวางกับระเบิดตรงนี้ค่ะ ทุกคน จากนั้นเราก็วิ่งหนีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ มาดูกันนะว่าพวกมันเราจะโดนไหม มันจะโดนไหมทุกคน หยกตั้งกับระเบิดไว้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลย ตรงนี้หยกตั้งไม่เกินถนนตรงนั้นนะคะ ทุกคน หยกตั้งไม่เกินถนนนะคะ แสดงว่าคราวนี้รอดนะคะ ทุกคน คราวนี้แผนสำเร็จแน่ ลงมังแก๊งยากุซ่าเห็นนะทุกคน เรามาไปดูกันเลย โดนไหม อ้าวทุกคน ฮะ ทำไมไม่โดนอ่ะ อ้าวหยกตั้งห่างยากุซ่าค่ะ ทุกคน คือยังไม่สำเร็จนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวหยกขอเริ่มกับเกมแล้วเริ่มใหม่นะคะ ทุกคน ยังไม่ได้นะคะ ก่อนที่หยกจะห่างนะคะหยกลืมนะคะ ตั้งกับระเบิดห่างจากยากุซ่าเกินไปนะคะ ทุกคน มันเลยแบบ ไม่โดนนะคะ แต่ว่าเกือบนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นพวกมันยากุซ่าก็เกือบโดนแล้วนะคะนั้นหยกจะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือกลับเริ่มแล้วก็เริ่มเกมใหม่นะคะ ตอนนี้หยกขอเริ่มใหม่นะ โอเคนะคะ ทุกคนหยกก็พร้อมแล้วนะคะ แต่ว่าหยกยังไม่พร้อมนะคะ ตอนหยกก็ได้เล่นใหม่แล้วนะคะ ทุกคน มาดูกันผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้หยกเกือบทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่าหยกห่างจากซากุยากุซ่านิดเดียวเองนะคะ ทุกคน คือหยกไปตั้งห่างยากุซ่าเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นหยกขอเริ่มใหม่นะคะ คือเล่นหลายครั้งหลายครั้งก็ยังไม่สำเร็จเนาะ โอ้ย เราลืมโบ โอเค ไปกันต่อเลยทุกคน ก็ดูหยกไปซื้อกับระเบิดก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเริ่มแผนต่อไปนะคะ ยังทำไม่สำเร็จอะขอซื้อกับระเบิดหน่อยนะ ถ้าเราซื้อกับระเบิดตั้งระวังนะคะ เราว่าจะไปเลือกเอาจะเลื่อนไปข้างหน้าเราจะโดนกับระเบิดเองนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ซื้อมาแล้วนะคะ สี่อันนะคะ เราไปเริ่มแผนกันเลยนะคะ คราวนี้หยกจะทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ ทุกคน อุ้ย อุ้ย ยากุซ่า อุ้ย อุ้ย ดีนะตั้งเผลอไปพอดีเลย ตั้งตรงนี้เลยค่ะ ทุกคน แล้วก็ไปกันเลย คราวนี้หยกน่าจะสำเร็จนะคะ เพราะว่าหยกตั้ง ตั้งน่าจะใกล้แล้วนะคะ หยกขอลองอีกครั้งนะ ไม่อาจหยกจะเลยนะคะ จากนี้เราก็รอยากุซ่าเดินมานะคะ แล้วบอกโดนระเบิดเราเต็มๆค่ะทุกคน ตอนนี้มาแล้วนะคะ ยากุซ่ามาแล้วนะคะ มาลองพวกนั้นนะดูนะพวกมันจะโดนไหมคราวนี้หยกตั้งให้ไกลกว่าเดิมนะคะ ให้ ให้ใกล้กว่าเดิมนะคะ ทุกคน คราวนี้โดนไหม ใช่ไหม โดนไหม โดเย่สำเร็จแล้วค่ะทุกคนหยกทำยากูซ่าโดนกับระเบิดนะคะ เย่สำเร็จแล้วนะคะ น้องๆว่าหยกเอาไปแกล้งคนอื่นได้อีกได้ด้วยนะคะทุกคนถ้าสมมตินะคะ แต่ว่าอย่าเกินถนนนี้นะคะเอาอยากรู้ถ้าเราตั้งระเบิดกลางถนนนะทุกคน ถ้ามีคนกดไลค์นะคะ ถึงหนึ่งร้อยคนนะคะหยกจะเอากับระเบิดมาตั้งถนนนะคะ ทุกคน <laughs> อยากรู้จังเลยแล้วเมื่อกี้กับระเบิดโดนยากูซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อ้าว ตอนนี้ยากูซ่ากำลังงงนะคะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากหยกให้อยากให้เอากับระเบิดนะคะ ไปแกล้งอะไรอีกคอมเมนต์มานะคะ แค่นี้บ๊ายบาย
ปิดผ้าทำไมเนี่ย